พี่อยากเป็นคนสวยใช่ปะสวัสดีค่ะพี่ขวัญ KNCrazy ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟอีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะพี่ขวัญก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่ามีการสุ่มความโกลาหลค่ะทุกคน ซึ่งความโกลาหลวุ่นวายนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 18 แบบเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าพี่ขวัญจะสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่านะคะ ไปดูกัน เริ่มเลยค่ะทุกคน อุ้ยเราไปตัดไม้ก่อนดีกว่า โอ้โห มาถึงก็ฝนตกเลย แต่วันนี้ไม่น่าเกี่ยวนะคะ ทุกคนฝนตกเนี่ย โอ้โห ฟ้าผ่าด้วย เป็นไง อันนี้ไม่น่าเกี่ยว นี่ไม่น่าเกี่ยว ความโกลาหลยังไม่เกิดนะคะทุกคน อีก 13 วินะคะ ความโกลาหลแรกก็จะเกิดขึ้นแล้วนะคะ มันจะเป็นอะไรกันนั้น เราต้องมาลุ้นกันค่ะทุกคน ต้องมาลุ้น แต่ว่าตอนนี้ขอหาไม้ก่อน ให้มีบล็อกก่อนนะคะทุกคนจังหวะนี้ เฮ้ย ความโกลาหล อู้ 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 โอ้ พื้นหายค่ะทุกคน พื้นหาย พื้นหาย พื้นมันหาย อ๋อ แต่ว่าไม่ได้หายลึกนะคะทุกคน มันก็เลยไม่น่ากลัวนั่นเองนะ พี่ขวัญขออนุญาตปิดฝนนะคะทุกคน เพราะว่าไม่ไหวจริง ไม่ชอบฝนเลยนะคะ ปิดฝนก่อน ความโกลาหลที่2กำลังจะมาแล้วค่ะทุกคน โอ้ย อะไรอะหรอ เรารอดูอยู่นะ เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้ย ลมหายใจมังกร ไอ้ที่มังกรมันพ่นออกมาทุกคนเนี่ย แล้วแบบ ฮะ เราไปเหยียบอะ เราไปเหยียบก็คือเราตาย แล้วของผมตกอยู่ตรงไหนเนี่ย เมื่อกี้ผมอยู่ตรงไหน เดี๋ยว ลมหายใจมังกร เมื่อไหร่จะหายไปล่ะ ขอกลับไปเก็บของก่อน ตายอยู่ดีค่ะทุกคน ลมหายใจมังกรมันเต็มไปหมดเลยแถวเนี้ย เฮ้ยมันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้ ตายอีกแล้ว อันที่สองคือ black hole ค่ะทุกคน เราโดนหลุมดำดูด โอ้โห ดูดิ โอ้ก็โดนดูด ไม่นะ ไม่นะเพื่อน โดนหลุมดำดูด ว้าย ทุกคน อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย มันอยู่แถวนี้แหละ แต่พี่ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้แล้วล่ะทุกคน ยังไงเราก็ตายอยู่ดี <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ความโกลาหลต่อไปมันคืออะไรกันอย่างนั้นน่ะหรอ เว้ย ฟ้าผ่าค่ะ ฟ้าผ่า ฟ้าผ่า มันผ่าดุมาก แต่ว่าฟ้าก็ทำอะไรเราไม่ได้ เราไม่เคยสาบานอะไรไว้กับใครอะเนาะ มันก็ไม่เคยจะผ่าเราได้หรอกจริง เนี่ย เห็นปะ เรายืนให้ฟ้าผ่าเลย เอาจริง เราไม่ใช่คนบาปไง ก็เลยไม่โดนฟ้าผ่าไงทุกคนดูดิ มันชิลจังเลยอะ <laughs> ชิลเกิน ความโกลาหลต่อไปมันคืออะไรกันนะ อ้าว ตกหลุม หลุมรักหรือเปล่า เฮ้ย มีหลุม มีรู มีโฮ มีหลุม ว้า อันเนี้ย หลุมเนี้ย ตกลงไปคือตาย ตายแน่นอน ตายแน่นอน อ๋อ นี่ไงไม้เรา ไม้เรา โอ้โห โห โห ทุกคนหลุมลึกเหมือนกันนะเนี่ย ดีนะที่เราแบบว่าไม่ได้เดินตกลงไปอ่ะนะ เราไปจากตรงนี้ดีกว่าค่ะ ตรงนี้คือแบบเริ่มอยู่ไม่ได้แล้วทุกคน <laughs> เริ่มอยู่ไม่ได้แล้ว ความโกลาหลถัดไปก็คือซอมบี้ค่ะทุกคน เป็นฝูงซอมบี้เต็มหมดเลย นี่แน่ เอากระดูกตีนี่แน่ นี่แน่ โอ้โห ซอมบี้เต็มไปหมดเลย ว้าย วิ่งก่อน โอ้โห กองทัพฝูงซอมบี้เต็มไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ย น้องม้าขี่ม้าดีกว่าเอ้ยทำไมแกไม่รักฉัน ฉันออกจะน่ารักขนาดนี้ทำไมแกถึงไม่รักฉันเจ้าม้ารักฉันเดี๋ยวนี้ ความโกลาหล โอ้โหโอ้โหความโกลาหลถัดไปค่ะทุกคนก็คือฝนธนูนั่นเองหลบแป๊บมันทำอะไรเราไม่ได้เลยอะเอาจริงมัน easy ไปบ้านเนี้ยทำอะไรไม่ได้เลยเฮ้ยรักแล้วแต่ตอนนี้ไอพวกนี้เดี๋ยวฉันจะ craft ดาบมาตีพวกแกนะพวกแกยังไม่หายไปอีกงั้นเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเฮ้ย ความโกลาหลถัดไปค่ะทุกคนความวุ่นวายถัดไปคืออะไรกันนะ <gasps> อ๋อมันคือ Ender Dimension ค่ะทุกคนก็คือเป็นโลก The End นั่นเองมันโอ้โห generate เป็นโลก The End เลยนะคะโอ้โห โอ้โห โหสุดยอดอ่ะสุดยอดเลย แบบพวกซอมบี้ก็ยังไม่ตายนะโลก The End นี้ก็ช่างน่ากลัวดีนะไม่มีมังกร ต่อไปทุกคนเป็น creeper นะคะ creeper ที่เรามองไม่เห็นนะบอกไหน creeper ก่อนยังไม่เห็นตัว creeper เลย มีแต่ซอมบี้นะไปแหละอ๋อนี่ไงเจ้า creeper เจ้า creeper มีตัวเดียวไม่น่าใช่ตัวนี้อ่ะเปล่า ว้ายวิ่งหนีก่อนเราขอ ขึ้นไปยืนบนนี้ก่อนเดี๋ยวความโกลาหลถัดไปกำลังจะมาทุกคน อย่าเป็นอะไรที่โอ้ ฟ้าผ่าอีกแล้วผมบอกเลยว่ายังไงก็ไม่มันไม่ผ่าผมอยู่แล้วอ่ะเพราะผมไม่ใช่คนแบบ คนไม่ดีอ่ะไม่เคยไปสาบานอะไรกับใครไว้ด้วยจริงเหมือนแบบที่คนชอบพูดกันแบบสาบานให้แบบฟ้าผ่าตายอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยพี่ก็บอกเลยว่าไม่มีทางพี่เป็นคนสวยใช่ปะพี่สาบานเลยถ้าพี่ไม่สวยอ่ะฟ้าผ่าได้เลย เป็นไงพี่สวยไงทุกคนฟ้าก็เลยไม่ผ่า ต่อไปคืออะไรกันนะต่อไปคืออะไรกันนะโอ้ Anvil ฝน Anvil ฝน Anvil หลบก่อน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 อุ้ยอันนี้โดนหัวแน่นอนอุ้ยดีนะหลบทันน่ะพอดีว่าเก่งเกินน่ะทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้องๆทำอะไรเราไม่ได้จริงๆคนคนนี้ว้ายแต่พวกนี้มันขึ้นไม่ได้แต่พวกนี้มันขึ้นไม่ได้ว้ายว้ายว้าย <laughs> อ๋อเป็นเพราะมี Anvil เลยมันกระโดดขึ้นมาได้เลยดิไอ้พวกเนี้ยเฮ้ยอะไรพวกแกอะไรฮะต่อไปมันคืออะไรทุกคน TNT Rain ฝน TNT ฝนตกก็มาแล้วฝน TNT ก็มาอีกเหรอโอ้โหโอ้โหโหระเบิดตุ้มตามหมดแน่นอนครับจังหวะนี้หายหมดแน่ๆหายหมดแน่ๆ เฮ้ย เฮ้ยเกือบโดนเรา เมื่อกี้เกือบโดนเราไปปิดฝนก่อน เฮ้ย โดน black hole อีกแล้วหลุมดำดูดทุกคนโดนหลุมดำดูด โดนหลุมดำดูดแล้วเดี๋ยวมันก็จะปล่อยเราลงแล้วเราจะต้องตายแน่นอนเพราะมันไม่มีน้ำอ่ะ เป็นไงล่ะคะเป็นการลงแบบ landing ที่สวยงามมาก <laughs> ศพเราอยู่ไหนก่อน ตรงนี้เปล่าความวุ่นวายต่อไปฝน Anvil อีกแล้วผมไม่กลัวหรอกครับฝน Anvil ทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับความโกลาหลถัดไปนั่นก็คือ ว้ายสึนามิสึนามิน้ำท่วมน้ำท่วม น้ำท่วมน้ำท่วมโอ้ยน้ำ โอ้โหน้ำมาจากไหนก่อนอ๋อ อยู่น้ำก็ท่วมไก่บอกงงเลยไก่บอกงงเลย <laughs> น้ำท่วมได้อย่างไรนะนั่นน่ะสิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำท่วมได้ไงอะอยู่น้ำก็ท่วมเลยอะความโกลาหลถัดไปนั่นก็คือ black hole อีกแล้วแต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเรามีน้ำสึนามิที่รองรับอยู่ด้านล่างของเรานั่นเองเราจะไม่ตายนะรอบนี้ อ๋อโดนหลุมดำดูดโอ้โหดูดอุ้ยมันดูดของ item แล้วก็ปล่อยลงอะสุดยอดมากเลยทุกคนชอบอะชอบหลุมดำอะโอเคแต่ว่าเราปลอดภัยนะโอ้ยปลาเกิดเต็มเลยทีนี้น่าจะปลอดภัยโอ้ย TNT Rain ว้ายอะพี่ยืนนิ่งๆเลยทุกคนพี่ว่าพี่อะเป็นคนดวงดีเว้ยไม่มีทางที่ TNT มันจะตกมาใส่หัวพี่ได้หรอกพี่พูดเลย พี่พูดเลยพี่พูดตรงนี้พี่ไม่ขยับดอก เห็นปะพี่แม่งโคตรดวงดีอะทุกคน ชิลชิลเกินอะชิลชิลมากอะตอนเนี้ยก็มาดิครับไม่ว่าจะความโกลาหลอะไรอะผมก็สามารถผ่านมันไปได้หมดอะครับโอ้มาอีกแล้วโอ้โหนะคะทุกคนคือหลุมนั่นเองโอ้โหความโกลาหลถัดไปกำลังจะมา ว้าว้าว้าทุกคนฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศตอนนี้คือแบบลอยไปกับน้องหมูน้องหมู น้องหมู ชิบหายแล้วน้องหมู โอ้ยชิบหายน้องหมูโอ้โหโอ้โห โอ้ยเกือบลงน้ำไม่ทันน่ะเกือบจะได้ตาย แต่ดีที่แบบว่าเก่งเกินอะลงน้ำได้พอดีอะนะ ฝนนี่ก็ขยันตกจังเลยวิลาวาลาวาคืออะไรอะอ๋ออยู่ๆก็มีลาวาเกิดนะทุกคนแถวนี้เต็มไปหมดอ๋อ เกิดแบบวงกว้างด้วยอ่ะซอมบี้โดนลาวาเผาตายกันแล้วจังหวะเนี้ยขอบคุณมากเลยเจ้าลาวาที่ทำให้ซอมบี้มันตายไปนะฉันรำคาญมันมากเลย โอ้แต่มีความแบบโอ้โหทุกคนดูตรงนู้น <laughs> ลาวาเต็มไปหมดเลยลาวาเต็มไปหมดอ้า อ้าอ้า อันนี้คืออะไรโอ้โอ้โห ทุกคนมันคือ โอ้โหอันนี้มันรุนแรงมากมันรุนแรงมากเขาเรียกว่าอะไรเหมือนอุกกาบาตหรือแบบอาวุธชีวภาพอะระเบิดอะรุนแรงมากเรากลับไปเก็บของไม่ได้แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราจะอยู่รอดเราต้องอยู่รอดได้ทุกคนยังไงครับความโกลาหลถัดไปคืออะไรโอ้ All Mob Explode นะคะทุกคนดีนะเมื่อกี้พี่ไม่ได้อยู่แบบไม่ได้อยู่ใกล้ตัวอะไรอะไม่งั้นก็แบบระเบิดไปด้วยแล้วอะอย่าตายนะอย่าตายนะเฮ้ยหมู่บ้านคือพังหมดเลยอะ All Mob Explode อะ หมู่บ้านเจ๊งว้าฝนธนูฝนธนูนัดเดียวนัดเดียวคือตายนัดเดียวคือตายนัดเดียวคือตาย รอดตัวไปค่ะทุกคนรอดตัวไปยังไม่ตายยังไม่ตายเฮ้ยนั่นไงอาหารของเราว้ายแล้วลอยอีกแล้ว ลอยอีกแล้ว ลงน้ำตรงไหนได้บ้างตรงนี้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 โอ้โหแล้วแบบเป็นช่องเดียวจะลงเป๊ะปะเนี่ยลงไม่เป๊ะคือตายผมบอกแค่นี้ ผมบอกแค่นี้ว่าถ้าลงไม่เป๊ะคือตาย โอเค ใจหายแวบใจหายแวบ ใจหายแวบกันเลยทีเดียวความโกลาหลถัดไปนั่นก็คือ <gasps> ฟ้าผ่าอีกแล้วทุกคนจะไปกลัวอะไรก็บอกแล้วว่าคนมันเป็นคนดีอะยังไงฟ้าก็ไม่ผ่าเว้ย เนี่ย สาบานเลยถ้าพี่โกหกนะว่าพี่ไม่ใช่คนดีขอให้ฟ้าผ่าพี่ตายซึ่งมันไม่ผ่าอยู่แล้วเพราะพี่เป็นคนดีพี่ไม่เคยโกหกน้องๆเลยไม่เคยตายเพราะฟ้าผ่าผมบอกแค่นี้โอ้ มาอีกแล้ว ฟ้าผ่าอีกแล้วคือแบบ อะไรอะไปครับความโกลาหลถัดไปคืออะไรลาวา ลาวาสวยแล้วสวยแล้วอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ลาวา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 เต็มไปหมดงำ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 น้องผึ้งเราอยู่ด้วยกันนะว้าว ฝนธนูน้องผึ้งอย่าออกไปน้องผึ้งเดี๋ยวโดนฝนธนูตายโหน้องผึ้งพี่พูดไม่ฟังกันเลยนะตายปะเนี่ยโอเคไม่น่าตาย อ้า โอ้ทุกคนมาแบบไม่ทันตั้งตัวไอเนี่ยโอ้โหโอ้โหตกลงมาตายอีกโห โหมันรุนแรงมากเลยนุกเนี่ยขออีกสักสุ่มอีกสัก3อันนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็น่าจะจบคลิปกันแล้วถือว่าสนุกอยู่นะทุกคนเฮ้ย Nether Dimension ค่ะทุกคนไปไหนๆเราก็ไปโลก The End แล้วใช่ปะเราไปแบบนรกกันบ้างนะทุกคน เราตัวนี้รอดเปล่าน่าจะรอดน่าจะรอดนะทุกคนมาอันสุดท้ายนะคะผมเราจะได้ความโกลาหลอะไรนะคะมาลุ้นกันค่ะทุกคนบอกเลยคือจริงๆมันก็สุ่มซ้ำอันเดิมเยอะเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าอันสุดท้ายที่เราจะเจอนี้มันคืออะไรนะครับดูสิเราจะได้อะไรอย่างนั้นหรอ ว้ายโดน black hole อีกแล้วครับทุกคนโดนหลุมดำดูดหลุมดำดูดผมแล้วตกลงตรงนั้นคือผมบอกเลยว่าตายตกยังไงก็ตาย ยังไงก็ตายตรงเนี้ย ว้ายโอเคค่ะทุกคนถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ